O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ
คุณครูสอนมาไหนคะลูก
จากจากโรงเรียนค่ะ
คุณครูสอนมากี่วันแล้วคะ หรือเพิ่งสอนวันนี้
สอนมาสองวันแล้วค่ะ
ไม่ภาษาอังกฤษเนี่ยให้ท่องเนี่ยให้ให้ลูกอ่าท่อง O N E เนี่ย วันไหนคะ
Teacher สอนค่ะ
วันนี้หรือว่าวันไหนลูก
อ๋อเฮ้ยเจ็บ
อ้า
เจ็บเลยทุน
เพิ่งเปิดเทอมไปกี่วันเนี่ย กี่วัน โอเคโอเค
วิ่งหนีไปเลยเห็นจิ้งจกจะจับจิ้งจก
ใช้ได้เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เด็กปหนึ่งนะคะ เพิ่งเปิดเทอมไปได้กี่วันเอง โอเค โอเค
โอ้
เอาดีดี
หัวหอมจะจับจิ้งจก
มิว
ไร